แม่บัวน้องจ๊อบ วันนี้ตอนเช้า ทำกับข้าวนะคะ ของแม่ คือเมื่อวานนี้นะคะ น้องจ๊อบกับแม่บัวหาน้องพิม
มองกล้องสิครับ
น้องพิมพาไปไหว้ปู่องค์ดำสิริราคนาถอยู่ที่ อำเภอ เมืองจังหวัดสกลนครนะคะ แล้วก็มาแวะพักบ้านเขาตื่นเช้ามาเขาทำกับข้าวกินเพราะว่าพี่เขาบอกว่ามีอะไรให้ทำกินเลยนะ
โอเคครับ
น้องพิมก็ได้หุงข้าวไว้แล้ว นี่ก็ ทำต้มสุกี้น้องจ๊อบนะคะ เอาผักลงค่ะ หมูลงไปแล้วนะจ๊ะ
สวัสดีครับ ช่องแม่บัวน้องจ๊อบคู่รักตังวายตอนนี้คู่รักตังวายคู่นี้อยู่ที่ตัวจังหวัดสกลนครนะครับ อยู่บ้านพี่เพนนะครับ สวัสดีครับแฟนเพจแม่บัวน้องจ๊อบนะครับทุกคน ก็วันนี้ทานข้าวตอนเช้าเด้อพี่น้อง ก็เมื่อวานนี้ผมกับแม่บัว มาบ้านพี่เขาเราจะไปไหว้ปู่องค์ดำใช่ไหมครับ ก็เลยวันนี้ทานข้าวเสร็จแล้วจะได้กลับบ้านอากาศนะครับผม สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านเด้อพี่น้อง น่ารักน่ารักทุกคนพ่อแม่พี่น้องมาทานข้าวด้วยกันนะครับผม ประมาณนี้นะครับผมราสองคน ก็เมื่อกี้เนี่ยพี่เขาบอกมาว่า พี่หุงข้าวเสร็จแล้ว เดี๋ยวก็ใส่ๆหากันกินอันนี้ครับจะทำอะไรก็ทำเลยพี่เขาบอกอย่างนี้ครับ สวัสดีครับ พี่สาวพี่เพนนะครับมาทานข้าวครับตอนนี้พี่ยุ่งอยู่หรือเปล่าทำงานอยู่ใช่ไหมครับ มาทานข้าวด้วยกันนะยังไม่ได้กินข้าวรู้อยู่ สวัสดีครับพี่สาวคุณพี่ใหม่นะครับ ตื่นแล้วยังครับคุณพี่มาเด้อมาทานข้าวน้ำกันกับน้องชายกับแม่บัวนะครับ ขอบคุณครับแม่บัวแนะนำตัวหน่อยสิครับ หิวข้าวและทานข้าวเลยเด้อ
อาหารน้องจ๊อบวันนี้ ต้มสุกี้ค่ะ อันนี้ก็ต้มจืดค่ะ ต้มจืดหมูใส่ฮอทดอก ต้มสุกี้ใส่กุ้งใส่ หมูใส่ ปลาหมึก
ก่อนจะทานข้าวนี่ ตักให้คนสวยของเราก่อนนะครับมารยาทนิดหน่อยนะครับพี่น้อง นิดหน่อยคนรักกันแต่ประมาณนี้นะครับทุกคนถ้าเป็นผู้ใหญ่ถึงแม้ว่าเราจะมีแฟนอายุมากกว่าเรา ให้เกียรติกันบ้างนะครับขอบคุณนะครับทุกท่าน ขอบคุณนะครับที่ชมน้องจ๊อบนะครับ <laughs> พูดเองเอเองด้วย เอาละกินได้เลยเด้อ
มาค่ะพี่น้องหมู่กอง เอฟ ซี ทุกคนมากินข้าวเช้ากับแม่บัวน้องจ๊อบค่ะ
ขออนุญาตนิดหน่อยนะครับผมไปเอาน้ำจิ้มก่อนเด้อลืมไป
ของแม่บัว แกงปลาค่ะ แกงปลาใส่ผักริมรั้ว ปลานี่ก็เป็นปลาของน้องพิมพ์ เพิ่นซื้อไว้ในตู้เย็น <coughs> ปลาขยงค่ะ เบิ่งค่ะตัวปลาขยง น้องพิมพ์บอกว่าแม่ ทำกินเลยนะหนูซื้อไว้ในตู้เย็นแม่จะทำอะไรก็ทำกินเลย แม่บอกกับแกงสี่โต บ่ได้แกงหลายแกงพอแต่กินเพราะว่าน้องเจ้าเราบ่กินน้ำ ผักก็ไปเก็บริมรั้วของน้องพิมพ์นี่แหละจ้า มาใส่แกงเพาะเอาเจาะ แม่บัวกินง่ายๆแม่บัวกินปลา จ้ามาค่ะ มาแซ่บๆนำกันเด้อหมู่กองไอ้น้อง น้องเพนคนสวยกับคุณแม่นะคะน้องแสงจันทร์น้องภาวินี เอฟ ซี แม่บัวทั้งหลายทั้งลูกชายลูกสาว เรียกมาทานข้าวกับแม่บัวทั่วหน้าทั่วตาเด้อจ้า มาแซ่บๆนำกันค่ะ แซ่บๆด้วยกันทุกคนค่ะทานข้าวเช้าจ้า เพื่อนๆก็มากินนำกันน้องเกสรบ่ต้องเครียดเด้อ
ขออภัยด้วยนะครับอยู่เตะกับที่สนามเบียงนะครับผมเสียงดังนิดหน่อยด้วยจ้า ขออภัยนิดหน่อยนะครับทุกคน
เจ้าหน่อยมันก็เบิดละค่ะมันไปวิทย์แล้วมันก็เงียบ
รอให้นี่ครบสิบนาทีก่อน มาเด้อทุกคนมาทานข้าวน้ำกัน
มาอยู่ในตัวเมืองก็ได้กินปลาขยงด้วยจ้า ปลาขยงแม่ไข่ มาเด้อค่ะน้องปลา มากินข้าวเช้ากับแม่บัวน้องอองสุดหล่อนะคะ
สวัสดีครับทุกท่านนะครับ ก็จบ จบคลิปก่อนนะครับผม เดี๋ยวพบเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ